ในโอกาสฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพิบูลสงคราม ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาพระพุทธชินราชจำลองรุ่น หนึ่งร้อย ปีพิบูลสงคราม ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว ด้านหลังสลักตราพระราชลัญจกรประจำมหาวิทยาลัยพร้อมอักษร หนึ่งร้อย ปี พระพุทธชินราชพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลก สัญลักษณ์ของความเป็นไทยสะท้อนความเจริญในศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาองค์ละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดสร้างในโอกาสพิเศษเพียง หนึ่งร้อย องค์เท่านั้น สั่งจองได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญเสมามหามงคล คุณค่าทางใจในวาระพิเศษ หนึ่งร้อย ปีพิบูลสงคราม จัดสร้างจำนวนจำกัด สิบสาม แบบตามกำลังศรัทธา เนื้อทองคำแท้ เหรียญละ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อเงินแท้เหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อเงินลงยาแดงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อเงินลงยาน้ำเงินเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อเงินลงยาเขียวเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อนวโลหะเหรียญละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พ่นทรายชุบทองแท้เหรียญละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อทองแดงเหรียญละ เก้าสิบเก้า บาท ชุดกรรมการอุปถัมภ์หนึ่งชุด ห้า องค์ ชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผู้มีจิตศรัทธาสั่งจองได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า